อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ้โหดการเกษตร สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ปั๊มน้ำนะคะ ของ มิตซูบิชินะคะ ตัวนี้กี่แรง
2แรงครับ 3 นิ้ว
ตัวนี้มิตซู2แรงนะคะ เป็นไฟใช้กับไฟบ้าน วันนี้เราจะมานำเสนอ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ โดยต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์เราจะเปลี่ยนปั๊มน้ำนะคะ เป็นระบบ AC เปลี่ยนใช้กับ โซลาร์เซลล์ก็คือเป็นระบบ DC นะคะ ตัวนี้ถ้าปั๊ม น้ำหรือ submerse นะคะ1แรงม้านะคะ จะใช้แผงโซลาร์เซลล์300 วัตต์ 4 แผงนะคะ แต่ถ้าเป็นปั๊ม submerse 2แรง หรือปั๊มน้ำ2แรง ต้องใช้โซลาร์เซลล์6แผงนะคะ300วัตต์ขึ้นไป แต่ถ้าปั๊มน้ำแรงม้าเยอะๆเลย ใหญ่สุดคือ3แรงม้า submerse หรือปั๊มน้ำนะคะ3แรงม้า ต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์10แผงนะคะ วันนี้เราก็มา test ทดสอบนะคะ ตัวปั๊ม มิตซูบิชิ2แรง ใช้กับไฟนะคะ ตัวนี้เรามาจ้ำเข้ากับอินเวอร์เตอร์ แปลงใช้กับโซลาร์เซลล์จำนวน8แผงนะคะ นู่น8แผง ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็ มาถอดอะไรเนี่ย
ต่ออะไรครับช่าง
นี่เรามาถอดอะไร
วิธีใช้งานนะครับ ต้องถอด cap start ออกนะครับ ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็จะมา หาค่าของการต่อสายนะครับ หา run นะครับสตาร์ทก็จะมี วิธีต่ออยู่นะครับ
คู่มือ
มีคู่มือนะครับ มีวิธีต่ออยู่ในนี้นะครับ โอเคครับ
วิธีการ
ตัวนี้แรงดันปั๊มนะคะ จะเริ่มทำงาน อยู่ที่50โวลต์ DC นะคะ ถ้าแรงไม่ถึงปั๊มก็จะไม่ทำงานนะคะ แล้วก็ โซลาร์เซลล์สามารถรับแรงสูงสุดได้450โวลต์ DC นะคะ แข่งกับรถวิ่งผ่านนะคะเสียง หรือถ้าลูกค้าใช้แผง330วัตต์ห้ามเกิน10แผง ห้ามเกินเขาเรียกว่าอะไรห้ามเกิน 450โวลต์
วน
DC นะคะ ห้ามเกิน ถ้าเกินก็คืออินเวอร์เตอร์อาจจะไม่ทำงาน ไม่ทำงาน <laughs> ไม่หรือไม่ทำงาน อาจจะไม่ได้นะคะมาลองดูนะคะว่าการต่อของช่างจะถูกต้องหรือเปล่า เสร็จสิ้นแล้วนะคะ อันนี้เขาถอด cap start ใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกแล้ว ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะเริ่ม run ให้นะคะ แดดมันจะหมด เจ๊กดแล้วนะคะ รอประมาณสัก กี่วินาที
10 วิครับ
สัก 10 วินาทีนะคะปั๊มก็จะเริ่มทำงานก็ถ่ายรวมสิจ๊ะถ่ายรวมถ่ายรวมน่ะหอยโข่งเนี่ยค่ะไฟพัดเนี่ยเริ่มทำงานแล้วนะคะ มาถ่ายด้านหลังเนี่ยไฟเริ่มดันเข้ากระแสแล้วนะคะ หน้าร้านไม่มีไฟนะคะ
ระบบอินเวอร์เตอร์เป็นระบบ soft start
ตัวนี้ระบบอินเวอร์เตอร์เป็นระบบ soft start นะคะจะช่วยให้ปั๊ม ไม่พังง่ายนะคะระบบ soft start ใช้ได้ทั้งปั๊มหอยโข่งและปั๊ม submerse นะคะไฟกูเบิร์ละมั้ง4:30แล้ว เดี๋ยวรอสักแป๊บนะคะตะกี้ test ทดสอบน้ำปุ๊บปะดัน ปึ๊กปึ๊กเลยนะคะ น้ำแรง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อาจจะเย็นน้ำเอาความลง น้ำมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว แสงแดดตอนนี้กี่โมงดูนาฬิกานี่นาฬิกากี่โมง16 นาฬิกานะคะแสงแดดยังได้เพราะว่าเราขายแผงโซลาร์เซลล์คลาส A นะคะเราไม่ได้เอาขี้กากขี้เกลื่อนมาขายราคา แพงแต่น้ำแรงของดีนะคะของเรานี่แผงกี่วัตต์นะ
390 วัตต์ครับ
390 วัตต์390 วัตต์ เกรด A นะคะเกรดดีพรีเมียม ปั๊มหอยโข่งมิซูบิชิ ของแรง กี่นิ้วเข้า3ออก3นะคะและ2แรง
สองแรง
มอเตอร์2แรงนะคะ ทางเข้าปั๊ม3นิ้วออก3นิ้ว ทางเข้าปั๊ม3นิ้วออก3นิ้วนะคะ มอเตอร์2แรง เวลาจะสูบน้ำเอาดินน้ำมันปิดให้ดีนะคะต่อกระแสไฟเข้าให้แล้วนะคะ
อันนี้แดดเมฆบัง
เมฆบางเนี่ยมาดูพระอาทิตย์
แผงดีก็ทำงาน
อยู่กับของดีแผงถ้าแผงดี เกรดดีครับเอ เอาแผงดีๆ4 โมงเย็นแดด เขาเรียกอย่างว่าเมฆบังพระอาทิตย์นะคะ นู่นเห็นไหมแสงแดดแล้วดูนะคะ แสงไม่เห็นดูหน้าผากเจนี่ไม่เลื่อมไฟไม่เลื่อมแสงแดดนะคะอากาศเย็นๆแล้วนะคะ ปั๊มน้ำยังออกสุดยอดไหมคะ
ถ้าเป็นแผงโพลีทำงานไหมครับเจ๊
โพลีจะเริ่มทำงานตื่นเช้าไปตื่นสาย โอ้ย มาใกล้ๆถ้าแผงโพลีนะคะจะทำงานจะตื่นสายทำงานเลิกไวคือเริ่มทำงาน3 โมงเช้าบ่าย 3บ่าย 2ก็หมดแล้วค่ะยิ่งถ้าเกรดถูกๆลูกค้าหาถูกๆก็เขาก็จะเลิกงานไวเหมือนกับการจ้างลูกน้องแหละค่ะ <laughs> มองหน้าเจ๊หมดแล้วค่ะตอนนี้ถ้า จ่ายแพงซื้อแผงดีจ่ายแพงซื้อราคาเกรดดีนะคะ ทำงานแต่เช้าอย่างที่ร้านที่บ้านเจ๊ในไร่นะคะ10 แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา10 แผงนะคะ6:30 6 โมงเช้าเสียงติ๊กแล้วทำงานแล้ว ประมาณ5:30ประมาณ6 โมงเย็นนะคะมันเลิกทำงานคือ ทำงานได้เต็มวันนะคะ จ้างมาแพงซื้อแพงซื้อของดีมาใช้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์นะคะ สามารถใช้ร่วมกับไฟบ้านได้ของเรานะคะ ต่อเป็นแบบ 2 in 1 คือต่อตรงเข้ากับโซลาร์เซลล์ดันกระแสไฟเข้าปั๊มน้ำหรือ อันนี้ช่างต่อ 2 in 1
ยังครับ
ยังไม่ต่อแต่คือของเราสามารถต่อเข้าใช้กับไฟบ้านได้นะคะ ถ้าแสงพระอาทิตย์หมด เราไปสลับใช้กับไฟบ้านได้เลยนะคะ คือ 2 in 1 ของเราจะต่อให้ลูกค้าแบบ 2 in 1 ถ้าใครไม่เอา 2 ก็เอา 3 ก็ได้ ใครจะเอาแบบระบบเดียวก็ได้ ถ้าใครไม่มีไฟฟ้าเลย ในที่ไร่ที่นาไม่มีไฟฟ้าเลยก็ต่อตรงอย่างเดียว แต่ถ้าใครจะต่อแบบ 2 in 1 ก็สั่งให้ทีมช่างเราต่อประกอบให้ได้นะคะ
ไม่มีแดด
โอเค ตอนนี้ดูนะคะ ดูนะคะ ของอย่างนี้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ ที่เมฆมาบดบังพระอาทิตย์แล้วนะคะ เนี่ย แสงแดดตอนนี้4 โมงเท่าไหร่
4 โมง 16:03ครับ
4 โมง 3 นาทีผ่านไป3 นาที แล้วนะคะ ปั๊มน้ำก็ยังทำงาน
โอ้เจ๋งว่ะ
หรือถ้าลูกค้าใช้แผงโซลาร์เซลล์นะคะ มากกว่า8แผงที่เจ๊ใช้ก็ได้ ไฟก็จะแรงแต่ขอแค่ว่าคำนวณให้ดี อย่าให้มันเกิน 450 โวลต์ DC นะคะ ใครสนใจหรือใครมีปั๊มน้ำอยู่แล้ว ต้องการระบบโซลาร์เซลล์ให้ทีมช่างเขาต่ออินเวอร์เตอร์ให้ จะระบบเดียวหรือ 2 in 1 ก็ได้นะคะ เรายินดีทำจัดทำให้แผงโซลาร์เซลล์ก็ส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ มาปิดปั๊มเลย
Run ไว้ก็ได้ครับ ถ้าปิดก็ stop
กด stop นะคะ ที่จะปิดลองถ่ายรวมนี้มันจะหยุดตอนไหน กดปุ่ม stop แล้วนะคะ ประมาณสัก4 วินาทีปั๊มก็หยุดทำงานแล้วนะคะ สนใจติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ ร้านเจ๊โหดนะคะ วันนี้จะมาลองอินเวอร์เตอร์กับปั๊มมิตซู2แรงนะคะ เวลากี่โมงเอ่ย ตอนนี้กี่โมง
16:06ครับ
แผง8แผงนะคะ เกรดดีพรีเมียมดูพระอาทิตย์ 16 นาฬิกาดูนาฬิกาด้วยพระอาทิตย์ 16 นาฬิกา
6 นาที
6 นาทีน่ะจะเริ่มสตาร์ทให้นะคะ run แล้วนะคะเอาถ่ายรวม ถ่ายใบพัดทางตูดใบพัดก่อนสิ ประมาณ6 วินาที 6-7 วินะคะปั๊มก็จะเริ่มทำงานน้ำก็จะออก ชวดลวดนะคะ 6 โมงกี่นาทีย้ำอีกทีโอ้
อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรครับ จะได้เห็นว่าน้ำมันแรง ขนาดเวลา
6 โมงกี่นาที
7 นาทีครับ
4 โมง กี่นาที
7 นาที
4 โมง7 นาทีแต่ที่6 โมง4 โมงดูนาฬิกาซ้ำเลย6 โมง
16 นาฬิกา
6 โมงครับโมง4 โมงเย็นนะคะ4 โมง 7 นาทีแสงแดด บดบังนะคะดูปั๊มน้ำแรงไม่แรงใช้แค่8แผงนะคะอินเวอร์เตอร์ของเรา โอเคค่ะ โยใหม่
ไม่ต้อง
ใส่ค่ะร้านเจ๊โหดการเกษตรนะคะใช้โซลาร์เซลล์8แผงนะคะอินเวอร์เตอร์เราจัดให้แบบ 2 in 1 นะคะปั๊มมิตซูบิชิ2แรงนะคะ เข้า3ออก3น้ำแรงไหมดูเอานะคะ ทั้งที่แดด 16 นาฬิกากี่นาที4 โมงเย็นแล้วนะคะ
4 โมงเย็น9 นาทีครับ
16 นาฬิกา9 นาทีนะคะ
ไม่มีแดด
แดดบดเมฆบดบังแดดนะคะนี่นอกจากปั๊มน้ำแล้วเรายังขายชุดนอนนา ตัวนี้เราสามารถจัดส่งออนไลน์ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเพียวไซเว็บของขนาด600 วัตต์ใช่ไหม ตู้นี้เราประกอบให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะไปจ้ำกับแผงโซลาร์เซลล์ได้เลยชุดนี้พร้อมแบตเตอรี่และมีหน้าจออะไรนะ
หน้าจอแสดงผลแบตเตอรี่ครับ
มี
แบตเตอรี่ลิเธียม200 แอมป์ครับ
แบตลิเธียมเราให้แบตลิเธียมลูกค้า200เลยนะคะ เช็คสินค้าก่อนดูดีๆก่อนที่ตัดสินใจซื้อและข้างๆตู้นะคะเราประกอบใส่กับ ปลั๊กสำหรับไว้เสียบใช้งานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้600 วัตต์แล้วก็อะไรอีกอธิบายต่อที่ช่าง เดี๋ยวคุณแหบหน่อย
รุ่นนี้ใช้ตั้งแต่1แผงขึ้นไปนะครับแผงเดียวก็ใช้ได้นะครับอยู่ที่การใช้งานของเรานะครับ
แผงเดียวตั้งแต่กี่วัตต์
แผงเดียว390 วัตต์ครับ
ใช่ไหมเริ่มต้นตั้งแต่กี่วัตต์
300 วัตต์ก็ได้ครับ
ตั้งแต่300 วัตต์ขึ้นไปนะคะแต่ที่ร้านเราขายคือ390 วัตต์ถ้าลูกค้ามีแผงเดิม300 วัตต์หรือจะไปซื้อ300 วัตต์ขึ้นไปก็คือใช้ชุดนี้ได้เลยมีแบตเตอรี่ลิเธียม200 แอมป์ให้แล้วชุดนี้ชุดนอนนาใครอยากได้ไปหุงข้าวกลางไร่กลางนาได้เลยนะคะ ที่ test ทดสอบได้อะไรบ้างพัดลมกี่ตัวหม้อหุงข้าวได้ไหม
หม้อหุงข้าวได้1 ลิตรครับ
1ลิตร
พัดลมครับพัดลมใช้ได้2ตัวครับ
พัดลมพร้อมกัน2ตัวเผื่อทะเลาะกันแยกห้องนอน
หลอดไฟเจ๊กี่หลอดครับ
หลอดไฟได้ 3-4 หลอดขึ้นไปครับ
3 ถึง 4 หลอดอยู่นาจะเปิดทำ อะไรนักหนา เต็มที่ใช้ได้3 ถึง 4 หลอดนะคะ
กลัวความมืดครับ
แล้วต่อไป
ชุดเล็กก็มีนะครับ สั่งประกอบได้นะครับ ทางร้านเจ๊จัดส่งให้ได้ครับ
ถ้า อันนี้ชุดใหญ่600 วัตต์ถ้าใครต้องการเล็กกว่านี้50มีไหม ช่าง
เล็กกว่านี้ก็300 วัตต์ครับ เล็กสุด
100 วัตต์ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ เล็กเกินครับ นี่ตู้
มี 300 วัตต์และ600 วัตต์นะคะ นี่ลักษณะตู้ของเราที่เราประกอบนะคะให้ครบชุดเบรกเกอร์อะไรก็คือจัดให้ไปหน้าตาแบบนี้เลยไปถึงเจาะประกอบใส่เสาไว้เลยแล้วก็ต่อจ้ำเข้ากับโซลาร์เซลล์นะคะแค่แผงเดียวชุดนี้แค่แผงเดียวแผงเก่ามีไหมถ้าไม่มีก็ไปซื้อใหม่ตั้งแต่300 วัตต์ขึ้นไปนะคะ300 วัตต์ขึ้นไปหรือจะซื้อกับแผงเราก็ได้ร้านเราขาย390 วัตต์ ครับเกรด A นะคะเกรด B พรีเมียมชุดนี้ส่งออนไลน์ได้นะคะ จัดประกอบกันมันค่ะชุดนี้ได้ตู้ด้วยแล้วก็ได้แบตเตอรี่ ลิเธียม200 แอมป์ด้วยใครสนใจติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเจ๊โหดการเกษตรติดต่อเจ๊โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ